ชุดบล็อกพันแกร่ง ไม่แตกหักง่ายทนต่อแรงบิดที่สูง ชุดบล็อกมาตรฐานการผลิตสูง ต้องนี่เลยชุดบล็อกยาว 6 เหลี่ยม 24 ตัวชุด Euro King Tool ด้วยมาตรฐานการผลิต TUV จากประเทศเยอรมนี ใช้การผลิตลูกบล็อกด้วยความร้อนที่สูงมาก และเย็นมากเป็นพิเศษในการผลิตชุดบล็อกทุกตัว ทุกชิ้นงานเกรดสูง แบบเกรดงาน CR-V Chrome Vanadium ที่ทนต่อแรงบิดได้มาก และรองรับแรงกระแทกได้สูง เมื่อซื้อสินค้า Euro King Tool ทุกชิ้นจะมีใบการันตีสินค้าของแท้มาด้วยภายในชุดเสมอ ต่อให้เป็นการใช้งานโดยตรงจากบล็อกลมก็สู้ไหว หรือทนต่อแรงบิดจากการเหยียบก็ไหว หรือใช้งานแบบละเอียดอย่างการถอดหัวเทียน มีแหวนรองภายในหัวของบล็อก เบอร์ 16 และเบอร์ 21 เพื่อป้องกันขั้วหัวจุดระเบิดเกิดการเสียหาย ถอดง่าย ถอดสบาย นึกถึงชุดบล็อกพันแกร่ง นึกถึง Euro King Tool เท่านั้น การันตียอดขายอันดับหนึ่งในเมืองไทย สอบถามสินค้าหรือสั่งซื้อสนใจ inbox